สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนกลับมาพบกันกับนิ้งอีกแล้วนะคะ ในช่อง Isaan In America ค่ะมื้อนี้ค่ะนิ้งได้แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึก หรือว่าแกงหน่อไม้ใส่ปลาอีฮือนะคะ ภาษาอีสานปลาหมึกเอิ้นว่าปลาอีฮือเนาะแล้วก็มีปลาทูทอดนะคะ แล้วก็ แจ่วบอง แจ่วบองดิบแมงดา ขาดบ่ได้ก็ต้องเป็นข้าวเหนียวนะคะเด้อ มาค่ะมาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันสบายดีแม่ทุกคนนะคะเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้พบได้พ้อกันหลายมื้อเนาะมาลงไม้ลงมือกินกันเลยมื้อนี้อันของกินของปรุงรสต่างๆนะคะหนิงได้มาจากครัวไทยๆและไทยทูยูนะคะเพจ สามารถติดต่อได้ที่เพจด้านบนเลยนะคะ มีอาหารหลากหลายมากมายให้พี่น้องได้เลือกทั้งพี่น้องที่อยู่เมืองไทยแล้วก็พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ในอเมริกาก็มีตัวแทนจำหน่ายนะคะ ฝากไว้ในเด้อสำหรับพี่น้องที่สนใจอยากสิกินของแซ่บๆเนาะ มาลงไม้ลงมือกินกันเลย กินแกงหน่อไม้ก่อนเฮ็ดแกงหน่อไม้สู่พี่สู่น้องกินก็ยังว่ามื้อนี้ บางคนบ่เคยกินเด้อแกงหน่อไม้ใส่ปลาอีหื้อเนี่ย คุยแจ่วบอง แล้วก็กินแกงหน่อไม้ ของมันเข้ากัน จ้ำน้ำ 11 โมงเช้า กินแล้วก็ออกไปเฮ็ดงานเนาะ มื้อนี้กินสวยจักหน่อย เอารถไปเช็คมื้อเช้าเนี่ย เอารถไปเช็คเครื่องยนต์ ปลาทู คุยซุป คุยแกงหน่อไม้ใส่ โอ้ย แซ่บ ผักอีตู่ก็เก็บมาจากหลังบ้าน ผักอีตู่กำลังงามค่ะ อยู่หลังบ้าน หาตอนหน่อไม้ก็บ่เห็น เห็นแต่ตอนปลาหมึก ร้อน พี่น้องที่บ่เคยกินแกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกลองเบิ่งนะคะ แซ่บ ปลาทู แจ่วบอง จ้ำน้ำแกงหน่อไม้ แซ่บ ลูกโดด โอ้ย ส่วงวะ แจ่วบองนี่ก็แซ่บๆ หอมแมงดาห่วยๆ เข้ากันกับซุปหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้กินกับผักบุ้งนาแซ่บ ผักบุ้งแหล่ๆ นะ ผักบุ้งดำๆ ม่วงๆ แซ่บ ก้าง แกงหม้อเดียวกินได้ฮอดมื้อแลงหน่อไม้ ทั้งอุ่นทั้งแซ่บ แกงหน่อไม้เนาะ ควันออกห่วยๆ ยังฮ้อนอยู่ แซ่บ ปิ้งปลาทู กินบ่ปากบ่เว้า ฮ้อน ฮ้อนแต่เช้า มันสิเข้าหน้าฮ้อนแล้วเดือนหน้า บ่เปิดแอร์เพราะว่าเดี๋ยวสิได้ออกไปข้างนอกอะนะพี่น้อง ถ้าอยู่เฮือนเบิดมื้อก็สิเปิดอยู่ แต่งสวนหลังบ้านเป็นแบบสไตล์อีสานบ้านเฮาแหม ว่าสิไปนั่งกินข้าวพี่น้องเบิ่งอยู่หลังบ้านแต่ว่า <laughs> ร้อน มันลูกโดด เผ็ดลูกโดดได้ปะเนี่ย ผักกระติ้วก็หอมหอม เก็บสดๆจากหลังบ้าน กินแกงหน่อไม้มันต้องกินไปเผ็ดไปฮ้อนไปเนาะถ้ามีตำบักหุ่งก็สิคักเลยนะตอนแรกว่าสิตำบักหุ่งนำมันหลายโพดหลายอย่างหลายแนวโพดกินบ่เบิดห้ามมันก็หลายอยู่อิ่มแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อค่ะเด้อกินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะแกงหน่อไม้พร้อมวิธีทำง่ายๆเด้อเดี๋ยวนิ้งสิขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนมื้อนี้ฟ้าวกินฟ้าวแล้วเพราะว่า 11 โมงแล้วสายแล้วนะคะพ้อกันกับนิ้งคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ